สวัสดีครับสมาชิกแฟนคลับผู้ติดตามและผู้สนใจเพจกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมธนกรศรีสุขใสนะครับ ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้จะมารายงานสรุปผลการพิจารณาการอนุมัติโครงการหรือกิจกรรมที่ ขอรับทุนนะครับหรือขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่ง ได้ดำเนินการในช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัด และรวดเร็วนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะทบทวนความเป็นมา ให้กับผู้ชมนะครับผู้สนใจได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเปิดรับทุน นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สี่โมงครึ่งนะครับนับเวลาได้ สิบห้า วัน นะครับท่านจำได้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเราจัดงาน Grant for Change เพื่อชี้แจงอธิบาย นะครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆในการขอสมัครรับทุน นะครับแล้วก็ได้ชี้แจง หลังจากการปิดรับทุนเมื่อวันที่ สาม กันยายนไปรอบหนึ่งแล้วนะครับว่าในการเปิดรับทุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ปีนี้เนี่ย มีผู้ให้ความสนใจนะครับยื่นเข้ามาเยอะจริงๆ นะครับในช่วงเวลา สิบห้า วันนะครับช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าปรากฏว่ามีผู้ผู้ยื่นเสนอข้อเสนอเข้ามาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โครงการ นะครับรวมมูลค่า นะครับของโครงการทุกโครงการรวมกันคือ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเศษนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเศษ นะครับโครงการใน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โครงการนี้มีโครงการที่มีเอกสารถูกต้องครบถ้วนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ โครงการ และก็โครงการที่ขาดเอกสารแต่ว่า สำนักงานกองทุนพิจารณาแล้วไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก โครงการก็ทั้งหมดรวบรวมนะครับจัดหมวดหมู่นำเสนอให้กับคณะทำงาน นะครับพิจารณา นะครับซึ่งคณะทำงาน นั้นเนี่ยแต่งตั้งขึ้นตามคำสั่งของ เอ่อ คณะ อนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการ นะครับที่ เป็นคณะใหญ่นะครับคณะ อนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการนั้นก็ เป็นผู้พิจารณากลั่นกรองในเบื้องต้น นะครับตามอำนาจหน้าที่ที่คณะกรรมการกองทุนตั้งขึ้นนะครับเมื่อคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการพิจารณาในเบื้องต้นแล้วก็ นำเสนอให้อนุกรรมการบริหารกองทุนพิจารณาอนุมัติ นะครับแล้วนำผลการอนุมัตินั้นเนี่ยนำเสนอให้กับกรรมการกองทุนชุดใหญ่ที่มีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นประธานนะครับพิจารณารับทราบต่อไป นะครับกระบวนการก็คือว่าหลังจากที่เราปิดการรับทุนนะครับในวันที่สาม นะครับ กันยายนที่ผ่านมานะครับสำนักงานโดย ความเห็นชอบของคณะกรรมการ ของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการนะครับแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาห้าคณะนะครับในห้าคณะนี้ได้ นำรวบรวมข้อเสนอโครงการทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โครงการ ไปพิจารณาแบบต่อเนื่อง นะครับคือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับคณะทำงานทั้งหมดทั้งห้าคณะนี้ ได้ไปประชุมกันที่โรงแรมเมอร์เคียว ตรงแยกรัชดาพระรามเก้า นะครับแล้วก็ พิจารณากันเหมือนกันพิจารณางบประมาณเลย นะครับแล้วก็ในการพิจารณาปีนี้นะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการก็ได้กำหนดเงื่อนไข นะครับว่า ผู้ที่ เสนอโครงการที่มีมูลค่าห้าล้านบาทขึ้นไปนั้น ควรจะนะครับคำว่าควรจะ ก็คือว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์เสียทีเดียวแต่ว่าจะมีผลต่อคะแนนคือควรจะมานำเสนอรายละเอียดของโครงการ นะครับด้วยตัวเองหรือว่า ตั้งผู้แทนมาก็ปรากฏว่า ผู้ที่ขอมาเกินห้าล้านก็ได้นำได้มานำเสนอรายละเอียดของโครงการเกือบทุกรายนะครับทุกรายนะครับไม่ใช่เกือบทุกรายนะครับ ในที่สุดนะครับก็ได้ข้อสรุปนะครับ ชัดเจนนะครับว่า มีโครงการไหนบ้างที่ผ่านการพิจารณานะครับก็ ถ้าจะแยกประเภทตามประกาศของเรานะครับ ภาพรวม ของการยื่นข้อเสนอก่อนนะครับ กองทุนประเภทเปิดรับทั่วไปยื่นเข้ามาหกร้อย สิบเก้าโครงการนะครับมูลค่า สองพัน ล้านนะครับ ทุนประเภทยุทธศาสตร์ ยื่นเข้ามาแปดร้อยยี่สิบสี่โครงการ สามพันหกร้อยห้าสิบ ล้านแล้วก็ทุนประเภท ความร่วมมือสามสิบ สามสิบล้านบาทสิบเจ็ดโครงการนะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย หกสิบ โครงการนะครับผ่านการพิจารณาจำนวน เก้าสิบห้า โครงการนะครับ มูลค่าเงินที่ผ่านการพิจารณาก็คือ สองร้อย แปดสิบสี่ ล้านเก้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ก็ ถ้าดูภาพรวมลงมาในอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า โครงการประเภทเปิดรับทั่วไปนะครับใน โครงการประเด็นที่หนึ่งสื่อกระตุ้นพัฒนาการของเด็กและเยาวชนนะครับผ่านการพิจารณา สิบสาม โครงการ งบประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทประเด็นที่สองประเด็นเรื่องวินัยและจิตสาธารณะ เจ็ด โครงการนะครับมูลค่า สามสิบ ล้านบาท ประเด็นวิจัยปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้องกับสื่อ สาม โครงการ สองล้านเก้าแสนบาทกลไกการรู้เท่าทันสื่อ สิบหก โครงการ สองล้านสามแสนบาทเศษ นะครับไปดูโครงการประเภทยุทธศาสตร์นะครับที่มีวงเงินอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับประเด็นไซเบอร์บูลลี่อิงนะครับผ่านการพิจารณา ห้า โครงการ มูลค่า สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ประเด็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นะครับสิบหกผ่านการพิจารณา สิบหก โครงการมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาทเศษ ประเด็นความภูมิใจในชาติไทย ผ่านการพิจารณา เจ็ด โครงการมูลค่า สิบห้า ล้านบาทเศษ นะครับประเด็นนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับผ่านการพิจารณา เจ็ด โครงการ มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเศษประเด็นข่าวปลอมผ่านการพิจารณา สิบสอง โครงการมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาทเศษและประเด็นรู้เท่าทันเกมนะครับผ่านการพิจารณา หนึ่ง โครงการมูลค่า สี่ล้านแปดแสนบาท นะครับ ขณะที่ โครงการประเภท ความร่วมมือนั้นนะครับ ผ่านไปเพียง แปด โครงการเท่านั้นนะครับแล้วก็คิดเป็นมูลค่าเงินนะครับ สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาทเศษที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากว่าผู้ที่ยื่นเข้ามานะครับแม้จำนวนไม่มากนะครับคือยื่นเข้ามา สิบเจ็ด ราย ก็ปรากฏว่าความเข้าใจต่อเงื่อนไขของการยื่นมาในช่องของ ประเภทความร่วมมือนี้ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่มากเนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกทำให้ไม่ผ่านเกณฑ์ในเบื้องต้นนะครับในที่สุดก็ ที่ผ่าน จริงๆก็คือแปดโครงการมูลค่าสิบห้าล้านบาทนะครับทีนี้มาดูโครงการที่ผ่านและเป็นโครงการขนาดใหญ่ปีนี้ก็น่าสนใจนะครับมีโครงการขนาดใหญ่อยู่ห้าโครงการนะครับขนาดใหญ่ที่ว่านี้ก็คือโครงการซึ่งมีมูลค่ามีมูลค่าตั้งแต่สิบล้านบาทขึ้นไป นะครับ หนึ่งนะครับโครงการหนังสั้นเพื่อรณรงค์การหยุดบูลลี่ในโลกออนไลน์ นะครับหยุดระรานผ่านออนไลน์อันนี้กรรมการ อนุมัติไปยี่สิบล้านบาทนะครับ สองโครงการส่งเสริมคุณค่าวัดไทยโดยยักษ์ไทย นะครับสิบสองล้านบาทนะครับสามโครงการนิวคม นิ้วคมนะครับ Stop Cyber Bullying สิบสอง ล้านบาท สี่ โครงการผลิตภาพยนตร์โขนรามเกียรติ์หนุมานยกพลขึ้นจอ สิบ ล้านบาท และ ห้า นะครับ โครงการนักสืบสายชัวร์ ชัวร์ก่อนแชร์สโมสร สิบ ล้านบาท นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ หลังจาก ที่ผมได้ชี้แจงในภาพรวมแล้วก็จะ ประกาศขึ้นเว็บไซต์ของสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ รายละเอียดที่ผ่าน นะครับ ก็อยู่ในมือแล้วนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ปีนี้ เก้าสิบห้า โครงการ ทีนี้ขอ อธิบายขั้นตอนของผู้ที่ผ่านก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่าน ไปนั้นเนี่ยนะครับ ได้โปรดติดตามนะครับ ประกาศจากกองทุนนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากว่า เราจะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จะติดต่อไปยังท่านด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มาปฐมนิเทศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับที่ที่ทางสำนักงานจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดทางผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะให้มีการเตรียมการที่จะทำสัญญานะครับ และก็ต้องเตรียมเอกสารมาด้วยนะครับ เพราะว่าทางสำนัก ทางสำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั้นก็ จะจัดให้มีการลงนามในสัญญาในสัปดาห์นี้หน้านี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่พร้อมจริงๆเอกสารครบ เอกสารครบประกอบด้วยอะไรบ้างท่านก็ไปติดตามนะครับ ในเว็บไซต์และเพจของกองทุนนะครับคนที่ทำงาน ในองค์กรนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง นะครับก็หมายความว่าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นวันพุธกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยท่านก็จะได้ลงนามในสัญญาบางท่านก็จะอาจจะได้เปิดบัญชีโครงการนะครับที่มีทางธนาคารกรุงไทยไปคอยอำนวยความสะดวกด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ จะเริ่มเข้าสู่การดำเนินโครงการนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเราจะสามารถ ทำ เชิญผู้ที่ได้รับการคัดเลือกทั้ง เก้าสิบห้า ราย เก้าสิบห้า โครงการนะครับมาลงนามในสัญญาให้แล้วเสร็จนะครับภายใน เดือนนี้นะครับภายในเดือนกันยายนนี้แล้วก็เงื่อนไขก็คือว่าเมื่อท่านได้รับหนังสือแล้วนะครับท่านต้องมาลงนามในสัญญาภายใน สิบห้า วันนะครับอันนี้สำหรับคนที่ต้องเรียกว่า ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับได้รับการคัดเลือกแล้วนะครับก็ ต้อง เอ่อบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเงินมันน้อยนิดเองนะครับสำหรับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับเทียบกับกองทุนอื่นๆแล้วเนี่ยเขามีเป็นหมื่นล้านพันหลายพันล้านนะครับแต่ว่าเรายังเริ่มต้นนะครับน้องใหม่ก็มาที่ สามร้อยสำหรับงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปีนี้ก็จัดไปแล้ว สองร้อยแปดสิบสี่ นะครับส่วน อีกจำนวนมากนะครับก็คือที่ ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับผมจะย้ำเสมอ นะครับว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่าเพิ่งเสียใจนะครับและอย่าเพิ่งตำหนิกองทุนนะครับกองทุนมีความตั้งใจที่มุ่งมั่นสูงมากโดยเฉพาะผมเองที่ต้องการ ทำทุกอย่างนะครับให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ ยืนหยัดใน ความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูลนะครับสิ่งที่กองทุนจะทำสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับคือกองทุนจะนำ รายละเอียดทั้งหมดของผู้รับทุนนะครับมาจำแนกแยกแยะและวิเคราะห์นะครับเพื่อจัดเกรดนะครับมีตัวแปรหรือว่ามีตัวชี้วัดที่เราจะให้คะแนนอยู่เหมือนกันนะครับว่าในกองทุนนี้ใช้ได้นะครับจัดเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายเนี่ยนะครับคิดว่าจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่เป็นเกรด A เกรด A เนี่ยแปลว่ามันเกือบเกือบแล้วล่ะนะครับมีคุณภาพเข้าเกณฑ์หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยโครงการน่าสนใจ แต่ว่านำเสนอไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือภารกิจของกองทุน นะครับหรือว่าท่านยังเขียนได้ไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่ นะครับอันนี้เราถือว่าท่านนั้นพัฒนาได้ นะครับในช่วงปลายเดือนของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ก็ในกลุ่มเกรด A ซึ่งผมยังไม่ได้ คาดการไม่ได้นะครับว่าจำนวนเท่าไหร่แต่ว่า แน่นอนว่าจำนวนหนึ่งหลักร้อยแน่นอนนะครับก็จะได้รับการเชิญนะครับมาเข้าเวิร์กช็อปนะครับกับเรานะครับเราก็จะวิเคราะห์ในเรื่องของการเตรียมการที่จะเป็นผู้ ผลิตโครงการหรือว่าเป็นผู้ขอรับทุนในโอกาสต่อไปนะครับแล้วก็รายชื่อทั้งหมดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้ยื่นเข้ามาทั้งหมดใน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ โครงการนะครับสัปดาห์หน้าหรืออย่างน้อยหลังจากนี้ไม่เกินสิบวันนะครับให้กองทุนได้ทำฐานข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็จะประกาศให้ทราบนะครับ ต่อสาธารณะผ่านเว็บไซต์และเพจของกองทุนว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยมีรายใดบ้างนะครับแล้วสำหรับ ผู้ที่ยื่นแล้วยังมีข้อกังขามีข้อสงสัย นะครับอยากจะดูข้อมูลนะครับ ขอได้ครับแล้วก็มีช่องทางให้ติดต่อด้วยนะครับในเบื้องต้นเลยช่องทางสื่อสาธารณะนะครับที่ท่านจะ ขอข้อมูลหรือว่าขอ รายละเอียดนะครับที่เราจะให้บริการก็คือการติดต่อเข้ามาทาง inbox ของ เพจกองทุนก็ดีหรือทางเว็บไซต์ก็ดีนะครับนอกจากนั้นถ้าคนที่คิดว่าเพื่อการคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ถึง แปด นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ถึง แปด นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมยังไม่สุดท้ายนะครับ ปีนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากระบวนการในการจัดสรรทุนปีนี้ เวลาเราจำกัดจริงๆนะครับ แล้วก็เงินงบประมาณที่กองทุนจะต้องจัดสรรนั้นเนี่ย เรานับเวลาเหมือนกับส่วนราชการทั่วไป ก็คือปีงบประมาณของกองทุนก็คือเริ่มที่หนึ่งตุลาแล้วไปสิ้นสุดที่สามสิบกันยาในทีในปีถัดไป เพราะฉะนั้นตอนที่ผมเข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาระที่กองอยู่ตรงหน้าก็คือต้องเร่งจัดการเรื่องของการจัดสรรทุนให้แล้วเสร็จนะครับ ถ้า ทุกคนที่ติดตามก็จะทราบว่าก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานะครับ ที่เราเอากรอบหลักเกณฑ์ร่างประกาศการแก้ไขข้อบังคับนะครับ เพื่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ แล้วก็ไปประกาศนะครับ เชิญชวนนะครับ และให้เวลาท่านเพียง สิบห้า วันในการกรอกข้อมูลเข้ามาในระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีเวลาแค่ เจ็ด วันในการพิจารณากลั่นกรองแบบรวดเร็วมาราธอนเหมือนกันมาที่การงบประมาณนะครับ แล้วนำเข้าสู่บอร์ด สาม ชุดนะครับ คณะทำงาน ห้า ชุดเนี่ยเป็นคณะย่อยซึ่งเป็นผู้ช่วยของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการนะครับ แต่อำนาจตามกฎหมายของคณะกรรมการเนี่ยสามชุด ชุดแรกเบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือกรรมการตั้งนะครับ ตั้งมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็คือเรียกว่าอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการนะครับ เพื่อความมั่นใจเนี่ยผมก็อยากให้ท่านดูนะครับ นี่คือคำสั่งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรื่องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการนะครับ ลงนามโดยท่านวิษณุเครืองาม นะครับ ลงนามเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อนุคณะกรรมการชุดนี้ อนุกรรมการชุดนี้มีใครบ้างนะครับ ขออนุญาตผมไม่ได้ขออนุญาตท่านก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของประโยชน์สาธารณะก็เปิดเผย ได้อยู่แล้วนะครับ ประธานนั้นเป็นประธานกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานอนุกรรมการ มีท่านอาจารย์ชูเกียรติสุวรรณรังสีนะครับ ท่านนิตนริศรา ภูขุนทศนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินนะครับ คุณหมอสวินทวีสิน วิษณุโยธินนะครับ ท่านธวัชชัยไทยเขียว ท่านธิดาพิทักษ์สันติสุข คุณนครวีระประวัติ อาจารย์พนาทองมีอาคม ท่านพรหมเมธอติแพทย์ ท่านพิมพ์การชัยจิตสกุล คุณยงยุทธวงศ์พิรมสาร ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ท่านลัดดาตั้งสุภาชัย ท่านอาจารย์วรัตน์ครุจิต ท่านอาจารย์สวงมนสิทธิสมาน ท่านอาจารย์อรุณีประภาหอมเศรษฐี แล้วก็มีผมผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ อันนี้ชุดชุดหลังจากคณะทำงาน กลั่นกรองเบื้องต้นแล้วก็มาเข้าชุดนี้ พอชุดนี้ผ่านแล้วก็เข้าอนุกรรมการบริหารนะครับ ตามกฎหมายในมาตรา ยี่สิบสาม ของพรบกองทุนพิจารณาอนุมัตินะครับ ซึ่งก็ได้ดำเนินการแบบเร่งด่วนเมื่อวานนี้นะครับ อนุมัติอนุกรรมการบริหารอนุมัติไปเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้นะครับ สิบแปด กันยายนก็ นำเสนอให้บอร์ดชุดใหญ่หรือเรียกว่าคณะกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นะครับเป็นรองประธานก็พิจารณารับทราบเรียบร้อยพร้อมตั้งข้อสังเกตนะครับก็กระบวนการที่ทำมาก็ถือว่ามีข้อจำกัดเรื่องเวลาแต่ว่าในฐานะคนที่เป็นฝ่ายเลขานะครับ ในฐานะผู้จัดการกองทุนก็เรียนให้ท่านได้มีความมั่นใจนะครับผมก็หลังจากที่คณะทำงานเขาพิจารณาเบื้องต้นแล้วนะครับส่งให้อนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการอ่าน ผมก็เห็นว่า ความน่าเชื่อถือนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นน่า ไว้วางใจได้นะครับว่าการพิจารณาเป็นไปด้วยความโปร่งใสและยึดหลักเหตุผลนะครับ รวมถึงความสอดคล้องกับเจตนารมณ์วัตถุประสงค์และพันธกิจของกองทุนนะครับแต่ว่าก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกขัดข้องหลายประการเลยนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือว่า ผู้ที่มานำเสนอนะครับซึ่ง ขอมาเกินห้าล้านเนี่ยครับหลายกรณีเลยนะครับมารอ สามสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วพอถึงเวลาที่ได้นำเสนอก็มีเวลาเพียง สี่ห้า นาทีเท่านั้นเองนะยังไม่ทันพูดอะไรเวลาหมดนะครับบางท่านเนี่ยรอถึงห้าทุ่มสี่ทุ่มนะครับเที่ยงคืนก็มีนะครับบางคืนเนี่ยคณะทำงานพิจารณาถึงเที่ยงคืนแล้วก็มีความรู้สึกว่าอุตส่าห์มารอตั้งนานเหมือนจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแค่ ได้เจอกันได้เห็นนะครับได้รู้ว่าตัวจริงมาเนี่ยอันนั้นก็มันมีความหมายอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วก็แต่อย่างน้อยที่สุดก็ เราก็ได้ทำกระบวนการให้มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็ ในข้อขัดข้องทั้งหลายเนี่ยที่ได้รับเสียงสะท้อนมาผมในในฐานะฝ่ายเลขาก็น้อมรับทั้งหมดนะครับและจะนำไปสู่การปรับปรุงในครั้งต่อไปอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยหลายท่านก็ คอมเพลนนะครับหรือบ่นว่า ปิดเร็วจังนะครับหรือยื่นเข้าระบบยากนะครับแล้วเวลาสั้นสิบห้าวัน นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ด้วยเหตุทั้งสองประการนี้ครับวันนี้กองทุนก็ในได้นำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ นะครับโดยได้กำหนดแผนที่จะดำเนินการสำหรับการจัดสรรทุนในปีหกสี่นะครับโดยทำปฏิทินไว้เบื้องต้นนะครับว่าในเดือน ตุลาคมพฤศจิกา พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับเราจะจัดทำกรอบแนวทางทั้งหลาย นะครับให้แล้วเสร็จว่าปีหน้าเนี่ยเราจะจัดสรรทุนแบบไหนอย่างไรมุ่งเน้นในประเด็นไหน นะครับประการที่สองก็คือว่าเมื่อได้ทำยุทธศาสตร์หรือแนวทางการจัดสรรทุนเสร็จแล้วนะครับเดือนธันวาคมที่จะถึงก็ปรากฏว่าเราจะขอ นำเสนอหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ให้กับคณะกรรมการพิจารณาอนุมัตินะครับเพื่อนำมาประกาศ แล้วย้ำตรงนี้ว่าครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะประกาศ นะครับในเวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับให้ท่านได้มีเวลาในการเตรียมการที่มากพอนะครับและในชั้นของการพิจารณานะครับก็จะ กำหนดที่เหมาะสมก็คือ สามสิบ วัน นะครับ เพราะฉะนั้นจะคาดหมายว่าการประกาศทุนครั้งหน้าก็จะเกิดขึ้นนะครับ ในเดือนในปลายเดือนธันวาคมนะครับ การสมัครขอรับทุนโดยการ ส่งข้อมูลเข้ามาในระบบนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการพิจารณาจะเกิดขึ้นในปีในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มั่นใจว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กองทุนก็สามารถที่จะประกาศผู้รับทุน หรือผู้ได้รับการคัดเลือกให้รับทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีรายละเอียดที่จะต้องรายงานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนผลของการ คัดเลือก เก้าสิบห้า รายนะครับ เดี๋ยวท่านติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ คนที่มีความตั้งใจและวันนี้ท่านสมหวังนะครับ ความหวังของท่านก็เป็นความหวังของกองทุนด้วยนะครับ ย้ำเสมอว่าเราต้องร่วมกันสร้างผลงานชิ้นโบแดงนะครับ สร้าง masterpiece นะครับ งานของเราจะมีมูลค่าสร้างคุณค่าและมูลค่าให้กับสังคมนะครับ ได้นะครับ ถ้าเราตั้งใจทำนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันอย่าลืมนะครับ ติดตามเพจผู้จัดการกองทุนด้วยนะครับ เพจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วย เราออกอากาศแบบคู่ขนานกันไปนะครับ ก็ ด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับ ในการที่จะสร้างสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นในพื้นที่สื่อนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสร้างสื่อดีนะครับ ดูขจัดสื่อร้ายขยายสื่อดีเป็นหน้าที่ของคนทุกคน พวกเรานะครับ คนไทยทุกคนเป็น ผู้ดูผู้ชมนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับ พบเห็นสื่อที่ไม่สร้างสรรค์ไม่ปลอดภัยนะครับ ท่านก็ต้องช่วยกันนะครับ หน่วยงานที่กำกับดูแลบังคับใช้กฎหมายก็มีอย่างกสทช.นะครับ สำนักงานกองทุนก็ ทำหน้าที่ในการรณรงค์ส่งเสริมนะครับ และก็หวังว่า เราจะมีองค์ความรู้ในการรู้เท่าทันสื่อและร่วมกันสร้างนะครับ สื่อกองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ